สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะครับ ของชาวราศีมังกรพฤษภกัน ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก มกราคมถึงสิบสอง เอ่อกุมภาพันธ์นะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่ คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะ แล้วก็คลิปแบ่งเป็นสองช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ด นะครับกรกฎาคมช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้า กรกฎาคมเนาะมาดูหนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคมก่อนละกันช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ในส่วนของการงานก่อนชาวมังกรช่วงนี้ถือว่า คาดหวังอะไรจะไม่ค่อยได้ตามที่เราคาดคิดเท่าไหร่เนาะระวังนิดนึงเนาะยิ่งคาดหวังเยอะยิ่งยิ่งเจ็บตัวเยอะระวังนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะได้งานอื่นทดแทนถ้าคุณคาดหวังงานที่ไว้มันจะไม่ค่อยได้แต่มันจะมีการอื่นเข้ามาเสียบแทนซึ่งคุณก็ ซึ่งคุณก็รู้สึกดีนะแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าอยากได้งานอีกงานหนึ่งมากกว่านะบางท่านอยากตามลูกค้าเจ้านี้เจ้าลูกค้าเจ้าใหญ่เนาะตามตามอยู่ไม่ได้ได้ลูกค้าเจ้าอื่นแทนนะครับเป็นลักษณะนั้นหรือถ้าบางท่านไม่ขอ เออรอหัวหน้าจ่ายโปรเจกต์อะไรนู่นนี่นั่นเออ หัวหน้าไม่จ่ายโปรเจกต์ที่ต้องการให้ให้ทำหน้าที่อื่นแทนเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้น ในส่วนการเงินละหนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคม การเงินถามว่ามีอยู่ไหมมันมีอยู่แหละแต่เพียงแต่คุณรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยพอใช้นะเพราะคุณรู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่คุณต้องจัดการฉะนั้นคุณอยากได้เงินมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเมื่ออยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะในหลายๆท่านหลายคนเนี่ยจะมีการเงินที่ค่อนข้างดีขึ้นด้วยนะครับในช่วงใกล้ๆปลายๆนิดนึง นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงมันจะได้หนี้เก่าบางทีคนก็ขายของได้มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะจะได้มีโชคลาภเข้ามาในส่วนของการเงิน เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไหม มาดูเนาะช่วงที่สอง แปดถึงสิบห้า กรกฎาคมการงานการเงินเป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกันการงานถือว่ายังทำได้ดีอยู่เนาะแต่เพียงแต่คุณรู้สึกว่าอยากหาอะไรเพิ่มเติมบางท่านอยากหางานใหม่ๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตามที่คาดคิดเนาะแต่งานเดิมคุณมันยังไปได้อยู่นะครับช่วงนี้เองก็จะได้รับเออ บางท่านได้รับลูกค้าใหม่ๆบางท่านได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้เหมือนกัน แต่ก็ระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้า กรกฎาคมในส่วนของการเงินล่ะ การเงินเนี่ยเออเนื่องจากมีโชคมีลาภหรือมีโอกาสดีๆทางด้านช่องทางการหาเงินเข้ามา มันทำให้การเงินคุณค่อนข้างคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม แต่คุณพอใจไหมคุณก็ยังไม่พอใจ เพราะคุณรู้สึกว่าอยากเอออยากหาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะ เพราะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเหลือเพื่อขาดแล้วหาความมั่นคงในชีวิตในอนาคต เผื่อไว้ในอนาคตด้วยซ้ำนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีเอ่อมังกรไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีเอ่อพฤษภเอ่อมังกรพฤษภนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ คลิปจะแบ่งเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม ช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานรู้สึกว่าทำไมเป็นค่อนข้างยากกว่าชาวบ้านจังเลย ทำไมงานฉันมีปัญหาจังเลย แต่คุณก็ก็ยังไปได้อยู่เนาะ แล้วก็ได้รับความเมตตาความช่วยเหลือจากคนรอบๆข้างด้วยนะครับ แต่เพียงแต่คุณรู้สึกว่าทำไมงานฉันมันค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะ แต่สุดท้ายไม่ว่าจะอุปสรรคยังไง คุณก็จะคลี่คลายและฝ่าฟันไปได้ในที่สุดนะครับ แล้วก็ออกผลผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างเป็นที่น่าพึงพอใจด้วยซ้ำ แล้วก็การเงินล่ะเนาะ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม การเงินเนี่ยโอ้ก็ถือว่าอืม มันมีเข้ามาไหมมันมีเข้ามาอยู่แต่เพียงแต่ว่ารายจ่ายคุณก็มีเหมือนกันนะครับ แต่บางท่านบางคนจะมีโชคลาภปั้นหวยเข้ามาด้วยเนาะอันนี้บอกอีกนิดนึงนะครับ แต่ถามว่ารายจ่ายเข้ามาไหมคุณพยายาม save นะ บางท่านบอกอุ้ย โอ้รายจ่ายมันเยอะจังแต่คุณเรามองว่าคุณช่วงนี้คุณจะ save กันอยู่นะครับนะพยายามจัดสรรปันส่วนให้มันพอพยายาม แบ่งส่วนใช้นู่นใช้นี่ไงถือว่าจะ จัดการได้ค่อนข้างดี แต่คุณจะรู้สึกว่าเอออยากเก็บเงินว่ะช่วงนี้ไม่ค่อยอยากใช้เงินฟุรุ่ยสุร่ายเลยนะครับ หรือไม่อยากใช้เงินไปจ่ายหนี้สินเลย <laughs> จะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นด้วยกับในบางกับบางท่านเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูช่วงที่สองนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูช่วงที่สองเนาะ การงานและการเงินเป็นยังไงบ้างจ้าแล้วช่วงวันระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ากรกฎาคม ในส่วนของการงานก่อนละกันเนาะ การงานถือว่าเออทำได้ออกมาค่อนข้างดีแหละนะครับนะแต่เพียงช่วงนี้รู้สึกว่าเจ้านายหรือลูกค้าลูกค้าจะเคี่ยวคุณนิดนึงเพื่อให้งานออกมาดีนะแต่คุณก็ทำได้ไหมถือว่าคุณทำได้เลยแล้วก็ทำได้ค่อนข้างเสร็จทันเวลาแล้วก็เออรูปแบบออกมาค่อนข้างดีด้วยนะครับแต่เจ้านายก็รู้สึกยังไม่พอใจอ่ะเขารู้สึกว่าเจ้านายหรือลูกค้ายังไม่พอใจเท่าไหร่เนาะกับกับงานที่คุณออกมาเขารู้สึกว่าอยากได้ดีกว่านี้นะครับจะมีความรู้สึกอยากกดดันคุณให้คุณจะมีความรู้สึกค่อนข้างมีความตึงเครียดเกิดขึ้น และส่วนของการเงินลาแปดถึงสิบห้ากรกฎาคม การเงินเนี่ยระวังนิดนึงเนาะจะมีคนมาหยิบหยิบยืม คุณเกิดขึ้นช่วงนี้อย่าให้ใครรู้ว่าคุณมีเงินถ้าคุณมีรู้ไม่ไหร่เนี่ยคุณจะต้องเดือดร้อนโดนคนมาเบียดเบียนนะครับบางท่านก็เจอคนตีเนียนมาเบียดเบียนแบบตีเนียนๆมา มากินของคุณนู่นนี่คุณเนี้ยมาเบียดเบียนคุณลักษณะนั้นบางคนก็ไม่ค่อยมายืมเลยโดยตรงๆคุณจะค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะว่ามันน้ำเต็มปากอะก็ต้องให้ไปเนาะระวังนิดนึงนะครับนะแต่สุดท้ายยังไงการเงินก็อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างเออมีความสบายอกสบายใจอยู่ดีนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีเอ่อพฤษภไว้แค่นี้นะครับชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีการถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีเอ่อ กันกันนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันนะครับคือเพื่อที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปแบ่งเป็นสองเอ่อคลิปแบ่งเป็นสองช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคมช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ากรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูหนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคมกันเนาะช่วงนี้ชาวกันเป็นยังไงบ้างเอ่ยในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานเนี่ยก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็เออคาดหวังว่าคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าเนี่ยก็กำลังเมตตาคุณแล้วก็กำลังคาดหวังว่าคุณจะทำผลงานให้เขาได้ออกมาค่อนข้างดีนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ย นะคุณก็จะเป็นค่อนข้างเป็นที่จับตามองนะครับแต่ว่าคุณยังไม่ค่อยเป็นที่จับตามองแต่ว่าผลงานยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ที่ทางที่ค่อนข้างดีอะนะเพราะคนรอบตัวค่อนข้างมีความเมตตาคุณเกิดขึ้น ในส่วนของการเงินล่ะนะการเงินเป็นยังไงบ้างหนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคมรู้สึกว่าอยากหาเงินได้มากกว่านี้จังเลยถามว่ามีเงินอยู่ไหมมันมีอยู่บางท่านเนี่ยจะได้รับผลตอบรับในช่วงนี้ด้วยค่อนข้างเยอะบางท่านได้รับเงินแค่เงินเก่าๆหรือค่าเงินเก่าๆที่เคยลูกค้าเคยจ้างไปก็จะให้มาในช่วงนี้เหมือนกันก็รู้สึกว่า ช่วงนี้คุณพอได้เงินมาคุณจะไม่ใช้ฟุ่มเฟือยคุณจะอยากเก็บเงินไว้ซะมากกว่านะครับเพราะคุณรู้สึกว่าอยากเก็บเพื่อไปใช้อะไรที่เป็นอนาคตอะที่มันเป็น เป็นความจำเป็นในอนาคตอะอาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถหรือผ่อนบ้านผ่อนรถเกิดขึ้นให้โปะๆให้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะช่วงที่สองเนี่ยแปดถึงสิบห้ากรกฎาคมจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยในส่วนการงานก่อนละกันการงานก็ยังโดนคาดหวังเหมือนเดิมเนาะนะครับแต่ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อยๆกับเรื่องงานนะครับเพราะคุณรู้สึกว่า มีความเซ็งอะมีความเบื่อคุณอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าบางท่านเนี่ยอยากบางท่านถึงบางคนเนาะไม่ใช่ทุกคน อยากถอดใจไปทำงานในด้านอื่นด้วยซ้ำนะครับมีลักษณะนี้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้หรอกมันมีแค่ไอเดียคุณเกิดขึ้นเฉยๆคุณก็ยังต้องทำรับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับเพราะหลายๆคนก็มีการคาดหวังคุณโตคุณค่อนข้างเยอะ ในระหว่างวันที่เอ่อแปดถึงสิบห้า กรกฎาคมในส่วนของการเงินล่ะเป็นไงบ้างเนาะการเงินก็มีเรื่องต้องใช้จ่ายเนาะมีภาระหน้าที่และความผิดชอบและช่วงนี้จะโดนคนเบียดเบียนเรื่องการเงินเกิดขึ้นด้วยนะคุณอยู่ในอยู่ในภาวะเอ่อฐานะน้ำท่วมปากทำอะไรไม่ได้เนาะนะแต่คุณก็ยังเก็บเงินได้อยู่แหละนะครับยังอยู่ในอยู่ในที่ว่ายังเก็บเงินถึงไม่โดนเบียดเบียนยังไงก็ยังเก็บเงินได้นะไม่เป็นไรครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อ๋อเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ